ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้จักโลกนี้ดีแล้ว ลองคิดอีกครั้งเถอะ เพราะนอกเส้นทางท่องเที่ยวที่ใครๆก็รู้จัก ยังมีสถานที่ลึกลับซ่อนตัวอยู่ ในมุมที่แทบไม่มีใครเคยไปเยือน บางแห่งซ่อนตัวกลางทะเลทราย และบางแห่งยืนหยัดอยู่กลางหุบเขาอย่างโดดเดี่ยว ราวกับท้าทายให้มนุษย์ลองเข้าไปค้นหา อยากรู้อย่างว่าที่เหล่านั้นจะมีที่ไหนบ้าง ฉะนั้นขอคนละ1ไลค์และ1 Subscribe ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ 1. เฮียเวเอลอากวา ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่บนหน้าผาในรัฐโออาซากา ประเทศเม็กซิโก แล้วเบื้องหน้าคือภาพที่ทำให้ตาค้าง น้ำตกยักษ์สูงเกือบ 50 เมตร เหมือนกำลังไหลลงมาจากภูเขา แต่พอมองดีๆ กลับพบว่ามันหยุดนิ่งราวกับกาลเวลาได้กดปุ่มหยุดเอาไว้ มีเพียงหินปูนสีขาวที่ทอดยาวลงมาราวกับน้ำตกแข็งตัว และนี่แหละครับ คือความพิศวงของเฮียเวเอลอากวา น้ำตกหินปูนแข็งที่มีไม่กี่แห่งบนโลก โดยความลับไม่ได้อยู่ที่ความเย็นหรือเวทมนต์ แต่มันคือผลงานของน้ำแร่ที่อุดมไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตที่ค่อยๆ ซึมไหลผ่านหน้าผามันนับพันปี ทุกหยดน้ำที่หยดลงมาทิ้งร่องรอยของแร่ธาตุสะสมทีละนิดๆ จนกลายเป็นกำแพงหินปูนรูปทรงคล้ายม่านน้ำแข็งที่ไหลค้างกลางอากาศ จนทำให้ที่นี่ดูทั้งขลังและทั้งสวยงามเกินจะอธิบายเลย 2. ทะเลทรายชุ่มน้ำ ถ้าใครบอกคุณว่ามีทะเลทรายที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง แต่กลับเต็มไปด้วยทะเลสาบนับพันบ่อ คุณจะเชื่อไหมครับ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติเลนโซอิสมารันเฮนเซส ดินแดนที่ธรรมชาติสร้างความย้อนแย้งไว้อย่างน่าทึ่ง และสิ่งที่น่าพิศวงที่สุดคือ บ่อน้ำพวกนี้ไม่ได้เกิดจากโอเอซิสทั่วไปนะครับ มันเกิดจากฝนตกตามฤดูกาลที่ไหลมาขังอยู่ระหว่างเนินทรายมหึมา จนกลายเป็นทะเลสาบน้ำใสสะอาด มีเป็นพันๆแห่งกระจายไปทั่วอุทยาน และเพราะมีทั้งน้ำและทรายพร้อมกันแบบนี้ทำให้เกิดภาพที่โลกแทบไม่มีที่ไหนเหมือน โดยช่วงเวลาที่สวยที่สุด คือระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน เพราะฝนที่เพิ่งตกหนักจะทำให้สระเต็มไปด้วยน้ำใสสะอาด และบางสระก็มีปลาเล็กๆ อาศัยอยู่จริงๆ อีกด้วย 3. Slope Point ปลายสุดทางใต้ของนิวซีแลนด์มีสถานที่หนึ่งที่ทั้งดิบและงดงามในเวลาเดียวกัน มหาสมุทรซัดกระแทกหน้าผา เสียงลมคำรามดังไม่หยุด และต้นไม้ที่ยืนโค้งงอเหมือนถูกแรงลึกลับบังคับไว้ นี่คือ Slope Point จุดใต้สุดของเกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์ ยืนอยู่ตรงนั้นคือไม่มีแผ่นดินไหนถัดลงไปอีกแล้ว นอกจากมหาสมุทรกว้างใหญ่ที่เชื่อมตรงสู่ทวีปแอนตาร์กติกา เพราะอย่างนั้นลมที่พัดผ่านที่นี่จึงแรงสะใจสุดๆ จนต้นไม้ทั้งต้นในบริเวณนั้นเอนเอียงไปในทิศเดียวกันหมด มันกลายเป็นภาพที่แปลกประหลาดสุดๆ ป่าไม้ที่ต้นไม้ทุกต้นโค้งงอเหมือนกำลังจะล้ม แต่จริงๆ แล้วพวกมันแค่ปรับตัวให้อยู่รอดท่ามกลางลมแรงถาวรที่พัดมาจากขั้วโลกใต้แบบไม่หยุดพัก แม้จะมีบรรยากาศเหมือนโลกอีกใบ แต่ Slope Point เองกลับไม่มีบ้านคน ไม่มีเมือง และไม่มีถนนใหญ่พาไปถึงตรงๆ การไปถึงที่นั่นต้องเดินเท้าเข้าไป และสิ่งที่คุณจะเจอมีเพียงป้ายเล็กๆ ชี้บอกว่าคุณกำลังยืนอยู่ที่ปลายสุดของเกาะใต้ พร้อมวิวท้องทะเลที่กว้างใหญ่ จนทำให้รู้สึกเหมือนยืนอยู่สุดขอบโลกจริงๆ
4. สะพานปีศาจ ท่ามกลางสวนสวยในหมู่บ้านเล็กๆ ของโครมเลา มีสะพานหินโค้งแคบที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่พอเงยหน้ามองเงาสะท้อนในน้ำ สิ่งที่เห็นกลับทำให้ต้องหยุดหายใจทันที เพราะสะพานกับเงาของมันรวมกันกลายเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบ สะพานปีศาจนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แต่มันถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 โดยเจ้าของที่ดินท้องถิ่นว่าจ้างให้สร้างขึ้นในปี 1860 แต่แทนที่จะสร้างให้ใช้งานจริง เขากลับเลือกจะสร้างสะพานที่มีไว้เพื่อความงดงามเท่านั้น ตัวสะพานทำจากหินบะเสาที่ถูกจัดเรียงอย่างพิถีพิถัน จนได้โค้งที่แหลมและสมมาตรที่สุด แต่เพราะความงดงามที่ดูเหนือจริงนี่เอง สะพานนี้จึงถูกขนานนามว่าสะพานปีศาจ ตำนานเล่าว่ามีเพียงปีศาจเท่านั้นที่สามารถสร้างสิ่งที่สมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ และมีเรื่องเล่าชาวบ้านเกี่ยวกับการแลกวิญญาณเพื่อให้สะพานเสร็จสมบูรณ์ด้วย นั่นเลยยิ่งทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยบรรยากาศลึกลับเข้าไปอีก 5. ดินเจ็ดสีแห่งมอริเชียส ถ้ามีใครบอกว่าพื้นดินที่คุณเหยียบอยู่สามารถแยกตัวออกเป็นเจ็ดสีสดชัด ราวกับสายรุ้งที่ถูกฝังลงบนผืนแผ่นดิน คุณคงคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ที่ชามาเร่บนเกาะมอริเชียส ปรากฏการณ์นี้มีอยู่จริง พื้นดินที่มีสีสันตัดกันชัดเจน ราวกับถูกใครมาเทสีลงไป ทั้งแดง น้ำตาล ม่วง ฟ้า เขียว เหลือง ไปจนถึงชมพู บางครั้งยามแดดเปลี่ยน มุมมองเปลี่ยน สีสันก็เปลี่ยนโทน เหมือนภาพวาดที่ยังมีชีวิตอยู่
ความมหัศจรรย์นี้เกิดจากการที่ลาวาภูเขาไฟเย็นตัวลง กลายเป็นแร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะเหล็กและอลูมิเนียมออกไซด์ เมื่อโดนแสงอาทิตย์ในมุมต่างๆ จะสะท้อนออกมาเป็นสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แถมดินยังมีคุณสมบัติแปลกคือ เวลาผสมเข้าด้วยกันแล้ว มันจะแยกกลับเป็นสีเดิมเอง ไม่มีการปนกันถาวร นี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงตื่นเต้น และอธิบายอย่างละเอียดไม่หมดเสียที 6. เดดฟี ถ้าธรรมชาติมีแกลเลอรี่จัดแสดงงานศิลปะ ที่นี่ก็คือหนึ่งในผลงานชิ้นเอก เดดฟีเป็นหนึ่งในสถานที่พิศวงและเหนือจริงที่สุดในโลก ที่อยู่กลางทะเลทรายนามิบของนามิเบีย มันทั้งสวยทั้งน่าหวาดเสียว แล้วเมื่อไปถึงคุณจะพบว่าภาพเบื้องหน้าคือทะเลทรายสีส้มสด จากเนินทรายสูงชันที่ว่ากันว่าบางลูกสูงเกิน 300 เมตร ใหญ่จนเหมือนกำแพงยักษ์ของโลกอีกใบ ตัดกับพื้นดินสีขาวแตกระแหงของหุบเหวเก่าๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลสาบมาก่อน และที่กลางพื้นดินนั้นเต็มไปด้วยซากต้นไม้สีดำทึบที่ยืนตายแข็งนิ่งมาตั้งแต่เมื่อ 900 ปีที่แล้ว ต้นไม้พวกนั้นไม่ได้ผุพังกลายเป็นฝุ่นหายไปเหมือนต้นไม้ทั่วไป แต่ยังคงรูปทรงเดิม ยืนต้นตายอยู่กลางหุบแห่งความเงียบ เพราะความแห้งแล้งสุดขั้วทำให้มันไม่เน่า ไม่ผุ กลายเป็นโครงไม้สีดำที่ดูเหมือนเงาผีปีศาจสาปไว้ให้ยืนอยู่นิรันดร์จนหลายคนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น มันบอกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในอีกดาวหนึ่งที่เราไม่รู้จักเลย
7. บาอัลเบก ถ้าจะให้พูดถึงสถานที่ใดที่มีหินสุดแปลก ที่แห่งนั้นคงเป็นบาอัลเบก คือเมืองโบราณกลางหุบเขาเบคคาของเลบานอน ที่ได้รับฉายาว่านครแห่งเทพเจ้า ว่ากันว่านี่คือหนึ่งในวิหารที่ใหญ่ที่สุดที่จักรวรรดิโรมันเคยสร้างขึ้นมา แต่สิ่งที่ทำให้บาอัลเบกไม่เหมือนใคร ก็คือแท่นหินยักษ์มหึมาที่เป็นฐานของวิหาร หินซึ่งแต่ละก้อนมีน้ำหนักเป็นร้อยร้อยตัน ใหญ่ขนาดที่รถเครนสมัยใหม่ยังต้องคิดหนักว่าจะยกไหวหรือไม่
และหินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ หินหญิงตั้งครรภ์หินยักษ์ที่ยังนอนสงบนิ่งอยู่ในเหมืองหินใกล้ๆบาอัลเบก ขนาดของมันมหึมามากครับ ยาวกว่า 20 เมตร กว้าง 4 เมตร หนักกว่า 1,000 ตัน
การค้นพบนี้ทำให้หลายคนเกิดคำถามว่า คนโบราณสร้างวิหารได้ยังไง ทั้งที่ไม่มีเครน ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่พวกเขากลับสามารถตัด ยก และจัดวางหินมหึมาอย่างแม่นยำ ราวกับใช้เลเซอร์ นี่จึงเป็นที่มาของทฤษฎีมากมาย บางคนบอกว่ามันเป็นฝีมือของอารยธรรมที่สูญหายไป แต่อย่างไรก็ตามคำถามเหล่านี้ก็คงอยู่ยังไม่กระจ่าง
8. ทุ่งไหหินลาว กลางทุ่งกว้างๆ กลางแขวงเชียงขวางประเทศลาว มีไหหินยักษ์นับพันใบ ตั้งกระจายอยู่เหมือนถูกใครบางคนวางไว้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นเจ้าของและสร้างมันขึ้นมาเพื่ออะไร ที่นี่คือทุ่งไหหินลาว สถานที่สุดแปลกที่นักโบราณคดียังไม่อาจตอบได้ชัดเจน สิ่งที่ทำให้ที่นี่น่าสนใจไม่ใช่แค่จำนวนมากกว่า 2,000 ไหหิน ที่กระจายอยู่ตามพื้นที่กว่า 90 แห่งในแขวงเชียงขวาง แต่คือความลึกลับของจุดประสงค์ที่แท้จริง ไหแต่ละใบถูกแกะสลักจากหินทราย หินแกรนิต และหินปูน บางใบสูงเกือบ 3 เมตร กว้างกว่า 2 เมตร เห็นแล้วนึกไม่ออกเลยว่า คนโบราณสมัย 2,000 ปีก่อน เคลื่อนย้ายมันมาไว้กลางทุ่งได้ยังไง นักวิชาการมีหลายทฤษฎี บางคนบอกว่าไหหินเหล่านี้เป็นที่ฝังศพโบราณ หลักฐานการค้นพบกระดูกและเถ้าถ่านใกล้ๆ บอกใบ้ว่าน่าจะใช้ในพิธีศพ แต่บางคนก็บอกว่าอาจใช้เป็นภาชนะเก็บน้ำฝน หรือเก็บอาหารและเหล้า ซึ่งทฤษฎีทั้งหมดนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาและต้องหาคำตอบกันต่อไป 9. แท่งหินกลางทะเล เจ้านี่คือภูเขาหินริมทะเลสูงที่สุดในโลกในปัจจุบันที่ตั้งอยู่ใกล้เกาะลอร์ดโฮประเทศออสเตรเลีย มันสูงเกือบ 562 เมตร หรือพูดง่ายๆ คือมันสูงกว่าตึก Empire State ทั้งตึกที่นิวยอร์กอีกครับ แต่สิ่งที่ทำให้มันน่าพิศวงก็คือ มันแคบมาก กว้างไม่ถึง 1 กิโลเมตร ซึ่งมันนั้นเกิดจากเศษซากภูเขาโบราณที่ดับไปแล้วนับล้านปี ถูกกัดเซาะจนเหลือแต่แกนหินแข็งๆ ที่ชี้ขึ้นฟ้าเหมือนหอกขนาดมหึมา สภาพแวดล้อมโหดร้ายสุดๆ ไม่มีพื้นที่ราบให้ตั้งรกราก และคลื่นลมรอบเกาะก็ดุร้ายจนเรือหลายลำไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ความพิศวงของที่นี่ไม่ได้จบแค่ภูมิทัศน์นะครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์เคยค้นพบแมลงกิ่งไม้ยักษ์ที่เคยคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว มันเกาะอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้เล็กๆ บนหน้าผา เรียกได้ว่าแท่งหินนี้ไม่ได้แค่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ แต่ยังเป็นที่ซ่อนความลับของโลกที่รอให้มนุษย์ค้นพบ และนี่ก็คือบางส่วนของสถานที่สุดพิศวงบนโลก ที่ธรรมชาติแล้วมนุษย์สร้างขึ้นอย่างลึกลับ ราวกับต้องการเก็บงำความลับไว้จากสายตามนุษย์ ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวสำรวจโลกแบบนี้ ก็ต้องกดไลค์กด Subscribe ไว้กันเลยนะ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาด คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ